ลอยคอยคอย วน ตัวหอมชวนอกสะท้าน
ถ้าเป็นเธอไม่ต้องหวั่นใจ ฉันรอให้มาขอเบอร์ ไกลมา ไม่มีใครให้หวั่นไหวเข้าตา มีแต่เธอนะ
ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านสุพลจุนใสครับผม
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับท่านสุพลจุนใส ข้าพเจ้าในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าแซะ รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน สืบสานประเพณี ไทยวันลอยกระทงประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมสืบสานและอนุรักษ์งานประเพณีไทยให้สืบต่อไป สอง เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเห็นคุณค่าและสิ่งดีงามของประเพณีไทย
ชวลิตพนัสนาชี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแซะประธานการจัดงาน ท่านนันทวัฒน์ช่วยชูหนู กำนันตำบลท่าแซะ ท่านวีระ พรหมฤทธิ์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแซะ ท่านสันแซ่ตั้งรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านสุรพงษ์สิริประภาสมาชิกสภาจังหวัดชุมพรเขตตำบลท่าแซะ ท่านพิทักษ์คงชุ่มชื่น ท่านอนันต์หนูสพลีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแซะ ท่านธวัชทองศิลป์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่ตำบลท่าแซะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าแซะ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นพี่น้องประชาชนชาวตำบลท่าแซะและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้กระทงเป็นประจำทุกปีซึ่งการจัดงานทุกครั้งนั้นนะครับก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจาก ทางพี่น้องประชาชน เรานั้น ได้ ทำเป็นแบบอย่าง ต่อไปนะครับก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ